สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเชิญเพื่อนๆตำมั่วกันกินอีกแล้ว ตำป่านะคะ อยากกินอีกแล้ว ตำซั่ว ตำมั่วซั่ว เดี๋ยวขอไปตำแป๊บนึงนะ มาค่ะเพื่อนๆ ฉายาตำนานมาแล้วค่ะ <laughs> ตำมั่วซั่วนะวันนี้ตำซั่วแหละ อยากกิน ไม่รู้จะกินอะไรดี ก็กินแกส้มตำนี่แหละ วันนี้ใส่ น้ำตาล 2 ก้อน ทำความสะอาดบ้านเพิ่งเสร็จค่ะ เอ็ชอบเส้นยาวๆนะ เส้นสั้นเอ็ไม่กินหรอก เอ็เป็นคนชอบกินอะไรเส้นยาวๆ เส้นสั้นไม่สะใจเนาะ มีเส้นเหลืออยู่นิดนึง นี่เส้นเมื่อวาน นี่ค่ะ มาค่ะ หั่น ลงไป เมื่อคืน เราดูหนังกำลังมันเลยเนาะ หนังทินไอซ์อ่ะ กำลังมันเลย ทุกวันเสาร์มันจะมีหนัง นี่แหละ หนังตอนนี้เนี่ย ตำรวจ มาทำอะไร ข้างบ้านทะเลาะกัน ไม่ใช่บ้านฝั่งนี้ บ้านที่ย้ายมาใหม่ เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ทำไมแบบทะเลาะกันถึงขั้นตำรวจต้องมา เราก็ทะเลาะกันแต่ไม่เห็นตำรวจมา ก็เลย เสียงดังโวกเวกโวยวายก็เลย ออกไปดู ไปดูก็แอบแอบดูเนาะไม่ใช่ว่า อย่าลืมนะคะน้ำปลาร้าตาครัวออลแลนด์3 ขวด179 บาทนะคะ รวมมาส่งแล้วนะคะขวดขนาด 400 ml นะคะเพื่อนๆขออนุญาตเนาะ มาหากินนิดนึง ใช้แต่เงินเก่าจน ก็เลยแอบไปดูเนาะแอบไปดูก็เจอตำรวจตำรวจก็ มองหน้ามาที่เรา ก็ยิ้ม เราก็เลยเข้าบ้านเราแสดงว่าไม่มีอะไรมากแต่เห็นผู้ชายโวยวาย โวยวายอะตั้งแต่ทะเลาะกับเมียเรื่องอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ เดี๋ยวค่อยใส่เส้นนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกทีแหละเราว่าเรา จะตำน้อยๆแต่พอเราตำที่ไรนะเยอะทุกทีเลย มันใส่นู่นนิดใส่นี่หน่อย นะคะ ขอโทษ เดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่นิดนึงนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่นี้ลงไปไม่พอลูกชิ้น ช่ำๆ วันไหนที่ลุงไม่ได้แย่ง ครัวก็จะได้ตำในครัว ตำมั่วซั่ว ตำลูกชิ้น <coughs> ตำซั่วลูกชิ้นหลา วันนั้นตำมาม่า วันที่อยู่บ้านฮอลิเดย์นะตำมาม่าโคตรอร่อยเลย ไหนชิมดูสิ ต้องใส่เพิ่มอีกไหม เพิ่มใส่ถั่วงอก ถั่วงอกเอาไว้กินแล้วกันเนาะ ซุปเปอร์ ไม่ได้โม้นะ โอ้ น้ำปลาร้าเราเข้มข้นจริงๆนะคะ สูตรเดียวเอาอยู่ทุกงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะเดี๋ยว จัดผักกันนิดนึงก่อนที่จะไปเท เดี๋ยวขอไปรีวิวแป๊บนึงนะ โอ้รีวิวตรงนี้ก็ได้มั้ง รีวิวไกลเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเอา เดี๋ยวจะใส่ผัก อันนี้ลงไปนะคะเดี๋ยวเอาถั่วงอกมา ใส่ลงไปด้วย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปกินนะคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน ตำมั่วซั่วตำลูกชิ้น หัวเราะตัวเอง ว่าจะกิน ไปละค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปกินนะ บ๊ายบาย รีวิวให้ดู ให้รีวิวอยากให้เพื่อนๆหิว ก็เลย รีวิว ยั่วๆให้เพื่อนๆได้หิวกัน <laughs> นะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปกินคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน มาละบ๊ายบาย